พ่อค้าแม่ค้าอยากกู้ซื้อบ้านต้องเตรียมตัวอย่างไร ข้อแรกบัญชีรายรับรายจ่ายแนะนำให้ทำตั้งแต่เริ่มนะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วก็ยังให้ทางธนาคารเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการกู้เงินซื้อบ้านสำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ข้อที่ สอง การเสียภาษีถือว่าเป็นหลักฐานที่แสดงรายได้ที่ชัดเจนที่สุดสำหรับอาชีพอิสระ ซึ่งมีใบรับรองการหักณที่จ่ายที่เราจะต้องเก็บไว้ทุกฉบับ ข้อที่สามนะคะ การเดินบัญชีผ่านธนาคาร แนะนำให้เดินบัญชีผ่านธนาคาร เพราะว่าจะทำให้ตัวทางธนาคารเองเนี่ยสามารถตรวจสอบรายการเงินเข้าเงินออกย้อนหลังได้ง่ายกว่าค่ะ ข้อที่ สี่ ประวัติการเงินที่ดีหากได้รับคำแนะนำให้สมัครบัตรเครดิตอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นการสร้างหนี้ แต่ที่จริงแล้วทางธนาคารเนี่ยต้องการดูพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้กู้รวมไปถึงการชำระเงินที่ตรงเวลาหรือไม่ ข้อที่ ห้า นะคะ ข้อสุดท้ายทรัพย์สินปลอดภาระบ้านรถที่ดิน อันนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในระยะเวลาการผ่อนหรือไม่ได้ถูกนำไปใช้ค้ำประกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ที่จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยกู้ซื้อบ้านได้ง่ายขึ้น คิดว่าเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ ถ้าจะกู้ซื้อบ้านสักหลัง ถ้าให้ทาง Capital Asset ดูแลปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ